ถ้าจะพูดถึงนะคะน้องลิซ่า blackpink ค่ะว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจนะคะของคนไทยเลยก็ว่าได้ค่ะ แน่นอนค่ะว่าเธอนะคะไปสร้างชื่อเสียงนะคะโด่งดังไกลไปทั่วโลกค่ะ รวมถึงนะคะโดยเฉพาะในประเทศจีนเนี่ยต้องบอกว่าไปทำชื่อเสียงมากๆเลยนะไป popular ที่นั่นมากๆค่ะ แล้วก็ผู้คนก็ชื่นชอบเธอมากๆด้วยเช่นเดียวกันค่ะ โดยนะคะอัปเดตล่าสุดค่ะ สื่อยักษ์ใหญ่นะคะในจีนค่ะอย่าง China People Daily นะคะมีการพูดถึงน้องลิซ่า blackpink ด้วยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยเธอ popular มากๆค่ะ แล้วก็เป็นที่นิยมนะคะ แถมยังบอกด้วยนะคะว่าลิซ่าค่ะ เธอเปรียบเสมือนกับเป็นสัญลักษณ์นะคะ ระหว่างความสัมพันธ์ของ2ประเทศไทยจีนอีกด้วยค่ะ เรียกว่าเป็น friendship ระหว่างประเทศกันเลยทีเดียวนะคะ แน่นอนค่ะว่าก็เมื่อมีการไปถามนะคะ ท่านทูตไทยประจำกรุงปักกิ่งค่ะ นั่นก็คือนายอรรถยุทธศรีสมุทรนะคะ ว่ารู้สึกยังไงบ้างนะคะ เกี่ยวกับน้องลิซ่าเนาะซึ่งท่านก็บอกว่ารู้สึกภาคภูมิใจมากๆค่ะ แล้วก็แทบจะรับไม่ได้นะคะ กับความโด่งดังของเธอค่ะ แล้วก็คือมันแบบ impact กับตัวท่านมากๆเหมือนกันนะ โดยบอกว่า I'm so proud again and again ค่ะ just can't get enough with her impact นะคะ ก็เรียกว่าเป็นคนไทยอีกหนึ่งคนนะที่มีพลังนะส่งพลังในเรื่องนี้มากๆเลยนะในประเทศจีนนะคะ ก็ตั้งแต่ไปออกรายการนะ You You 2 แน่นอนค่ะ ดูได้นะคะจากการที่เธอนะคะไปรับตำแหน่งนะคะเป็นพรีเซนเตอร์เป็น spokesperson นะคะให้กับแบรนด์ดังต่างๆค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะแอดเอามาให้ดูด้วยนะ ก็เป็นบรรยากาศนะคะคล้ายๆกับนิทรรศการนะคะมีการจัดรูปภาพของน้องลิซ่าblackpink ค่ะ เปิดโชว์นะคะตาม museum ด้วยนะคะ แล้วก็มีผู้คนค่ะเข้าไปถ่ายรูปนะคะเป็นที่ระลึกด้วยนะ ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศค่ะที่น่าสนใจนะ คือที่นั่นนะเขาชอบน้องลิซ่ามากๆเลยนะ แต่ก็เป็นความภาคภูมิใจอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่เกิดขึ้นค่ะ โดยนะคะ China People Daily ค่ะเขาเอามารายงานนะแอดก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังค่ะ ก็นะเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆค่ะ ก็หวังว่าจะชอบนะคะ ก่อนจบคลิปค่ะก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์ค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า